เด้อ นี่สิมากินมาแกงหน่อไม้เด้อ ก่อนอื่นสิแกงหน่อไม้นี่ก็อันลวนอันกระดูกหมูก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ลวนละ มันสิแบบเป็นเละๆนะ แต่ถ้าว่าเราลวนแบบนี้รสชาติมันสิหอมเนาะพี่น้องมันก็เลยลวนก่อน ทุกเทื่อที่สิแกงหน่อไม้นี่ก็ต้องลวนก่อนเนาะพี่น้องลวนลูกหมูก่อน ลวนให้มันแห้งๆให้มันหอมๆให้สุกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์พอ มันก็สิประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่อันน้ำยานางเนาะน้ำยานางที่นุชปั้นไว้เลย ใส่ไปเลย ปาไว้ให้อันน้ำมันฟดเนาะแล้วจึงค่อยปรุงเครื่องนุชไปอันนั้นตำเครื่องกันเด้อ ได้ซ้ำนี้ละ นุชก็สิใส่หน่อไม้เนาะ หน่อไม้ที่นุชทุบไป ใส่หน่อไม้เพราะว่ามื้อนี้นุชบ่ได้ไปตลาดเด้อจะอาจจะบ่มีเครื่อง ใส่แต่หน่อไม้ กับนุชสิใส่จักจั่น เห็นบ่สิใส่จักจั่นนำ นี่ก็คือข้าวเบือตำใส่กับ หัวบัวแดงกับมะเขือเนาะพี่น้อง สิเอาข้าวเบือลงเลย เอาข้าวเบือลง ให้มันคุ้นๆมักกินคุ้นๆมื้อนี้ มักกินคุ้นๆโอ้ใส่หลาย เห็นบ่ เห็นบ่นี่ หัวบ่นอนก็บ่เห็นหวะ มันฟดกะว่าสิปรุงแล้วนุชจึงสิใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องมันจังแซ่บถ้าเราใส่ปลาแดกก่อนอีหยังก่อนน่ะมันคือว่าแบบรสชาติคืออยากสีส้มๆแบบ มันบ่นัวคักมันบ่ได้เค็มกินปลาแดกหั้นนะ กะว่าสิปรุงอีกหน่อยนึงแล้วนุชสิใส่ปลาแดกลงแล้วก็สิใส่ผักคะลงเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกเด้อ ใส่ปลาแดก สุกละ ใส่อันนี้โรยไป
ตรงไปคั่วตำแจ่ว
เขาเจ้าว่าอัน
ตรงไปตำคั่วตำแจ่ว
เขาเจ้าใส่อันแกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้อนี่ แมงสุกแล้วก็ใส่อันนี้เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือแมลงสาบเด้อทุกคน <laughs> นี่ก็สิใส่ผักคะ โอ้ยหอม คุ้นคัก คุ้นคุ้นคัก มาเด้อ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  คนฟดๆ ต่อไปนุชก็สิซุป ต่อไปนุชสิซุปผักเด้อ นุชสิเฮ็ดซุปผัก น้ำลวกนุชสิใส่อันใส่เกลือเนาะ เอาเกลือลงใส่ เอาเกลือใส่หน่อยนึง เวลาเราลวกผักมันจึงสิแซ่บ หม้อฝดล่ะ ฮะ
ไข่ยังบ่มีนอนอยู่นี่น่ะ
ผักนุช นี่ ผักนุชนุชสิซุปผักเด้อวันนี้ ซุปผัก เครื่องซุปผักก็บ่มีหยังเด้อมีแต่กระเทียมมะเขือแล้วก็ในงาเด้องานุชต้องคั่วก่อนแล้วก็มีขิงเนาะพี่น้องเรามาตำรวมกัน เนี่ยผักมันสุกแล้วเด้อนุชจะสาวออก แล้วแล้ว ก็ใส่เครื่องที่เฮาตำเครื่องที่เฮาตำก็คือใส่เกลือ แป้งนัวเด้เนาะพี่น้อง แล้วก็บางคนก็มักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกแต่นุชบ่ใส่ปลาแดกเด้อบางคนใส่ปลาแดก นุชใส่เกลือแป้งนัว แต่ว่าจางเราก็ใส่น้ำใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องแทนจางแล้วใส่น้ำปลา แซ่บ แล้วละเด้ออันนี้ปิ้งซี่โครงหมู แล้วก็ซุปผักแกงหน่อไม้เนาะ มามากินกันเบิดสุคู่สุคนนี่แล้วล่ะ สบายดีทุกคนมาเจอกับนุชอีกเด้อมาเด้อข้าวแรงข้าวเช้าข้าวสวยอันเดียวกันมาเด้อเบิดทุกคู่ทุกคน มาเด้อแม่กินข้าวกับลูก มาเด้อซุปผักเร็ว
พูดเลยมา
เอามามา อืมเผ็ด ซ้าย แล้วเลาะลงลงข้าง แมงสาบ คือแมงสาบขนาด
นี่นอนแต่ที่พูด
ข้าวฮ้อนๆ ซุปผัก แกงหน่อไม้บ่ได้ซื้อเห็ดมาใส่เพราะบ่ได้ไปตลาด มะเขือย่างไปเฮือนน้องสาวอยู่ลุ่ม เก็บมาเมื่อกี้เนี่ย ไปซอกหมาอืม พวก แม่ซอกเกือบตาย คันหัวเห็นจะทำอีกมาแกงฉันหน่อไม้อืมพี่น้องแซ่บ แจ้งกินแล้วก็ไปซอกหมา เลาะหมดบ้านลูกเลย เอาแมงวัน อ้อมหมดทุ่งนา เล่นใต้เล่นเหนือ
บอกเป็นโทรว่า
เออไปซอกเอาแท้ว่าเป็นลี่อยู่แส เอานี่นะลูก เอา ตกใจเขาสิเสีย
แมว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 
ถ้ากระจะจับเอาเลยจับมันไม่ได้หรอก
แมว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 
เพราะมันแห่ ก็จะเขาเบื่ออันใส่ยาเบื่อ
เออมันถึงมาอ่อนอ่อนเลย
ฮะ
อ่อนใหญ่เลย
มันไม่ใส่มา มันลี่นอนแถวนี้ไปจัก นุชใส่แมงนี่มีไผกินน้ำนุช จิกน้อยขอยาน จ้ะ
อืม
เด็กน้อยขอยานฮอตแมงครับ ลูกยานฮอตแมงไหม อ่ะดวงกินข้าว หวาน
ตุ้นไปไหนไปเรียกอ่ะ ตุ้นไปเรียกอ่ะ
มันที่ยาวนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่เด้อ